ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย
นี่ เพราะแกคนเดียวย้อยมันเข้าไป เรื่องบ้านเราถังแตกมันถึงได้ถูกแฉ อีน้องทรยศ
ถ้าพี่ยอมไม่คิดจะหลอกคนอื่นเขา มันจะมีเรื่องให้แฉไหมล่ะ หยุดสักทีนะพี่ยอม
แกไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน ฉันขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าคราวหน้าแกยังขัดคำสั่งฉันอีกแล้วก็ แกจะเจ็บตัวอีกกว่านี้
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
แขกกลับกันไปหมดแล้วผมว่าคุณเศรษฐ์ไปพักผ่อนดีกว่านะครับเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
คุณกลับไปก่อนเถอะ ผมจะอยู่ต่ออีกสักพัก
ครับ
ผมใส่ของขวัญวันเกิด ให้ พ่อ ลงไปในโลงแล้วนะครับ ขอโทษนะครับพ่อ ผมไม่ทิฐิจนเกินไป เราคงปรับความเข้าใจกันได้นานแล้ว ผมสัญญานะครับ ว่าพ่อจะไม่ตายฟรี คนที่มันฆ่าพ่อ มันจะต้องชดใช้อย่างสาสม
ผมมั่นใจครับ ว่าการตายของลุงผม เกี่ยวข้องกับนายเพชรพิสุทธิ์อย่างแน่นอน ถึงแม้ตอนนี้ทางตำรวจยังไม่สรุป แต่คนใกล้ชิดทราบดี ว่านายเพชรพิสุทธิ์มีปัญหากับลุงผมมาตลอด
ไม่ทราบว่าพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะ
หลายเรื่องครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โดยเฉพาะเรื่องเงิน คุณป้าสะใภ้ของผมเหลือเงินไม่มากแล้ว ระยะหลังต้องพึ่งพาคุณลุงผมด้วยซ้ำทำให้นายเพชรพิสุทธิ์ไม่พอใจอย่างมาก และคอยกล่าวหาคุณลุงผมว่าโกงเงินแม่เขาอยู่ตลอดเวลา
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ ก่อนที่คุณเพ็ญพิสุทธิ์จะถูกฆาตกรรม ได้มีเรื่องทะเลาะกับคุณเพชรอย่างรุนแรง หลังเกิดเรื่องก็ติดต่อคุณเพชรไม่ได้เลยครับ
พวกคุณกำลังสงสัยอะไรอยู่เหรอครับ
ทั้งการตายของคุณป้าเพน และคุณลุงของผม น่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกัน และคนที่น่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด ก็คือนายเพชรพิสุทธิ์
คุณป้าไปเชื่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไงคะ คนอย่างพี่เพชรนี่นะคะจะฆ่าคุณแม่ คุณป้าเห็นพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆน่าจะรู้จักพวกเราดีไม่ใช่หรอคะ ตอนนี้พี่เพชรหาเสียงมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วจำเป็นจะต้องใช้เงิน ฮัลโหล ฮัลโหล ดูสิพี่เพชร คนพวกนี้ตอนคุณแม่รุ่งๆก็มาเกาะแข้งเกาะขากันทั้งนั้น เราที่พักว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้ขนาดญาติแท้ๆยังไม่อยากนับญาติกับพี่เลย คนอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอก
อุตส่าห์สู้กันจนถึงขนาดนี้แล้ว สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลว ไม่ได้อะไรติดมือเลยสักอย่าง
ได้สิพลอย อย่างน้อยเราก็ได้รู้ใจคนว่าเวลาที่เราตกอับจนถึงที่สุด มีใครที่จริงใจกับเราบ้าง
จะสัจจะทำไปถึงไหนเนี่ย
แต่เรื่องหนึ่งนะที่พี่ดีใจที่สุดเลย ก็คือเราสามคนพี่น้อง ได้หันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจกัน พลอยลองคิดดูสิ ว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น เราสามคน ก็คงไม่หันมาสามัคคีกันแบบนี้
หนูมุก น้าให้ในครัวเขาทำซุปให้แล้วนะ เอาแล้ว หนูมุกจะไปไหนอะฮะเพิ่งหายป่วย น้าว่าอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกดีกว่านะ
ให้มุกไปเถอะค่ะณรงค์ มุกมีอีกหลายเรื่องที่ต้องไปจัดการ ที่ผ่านมา มุกเอาแต่ภาวนาให้พี่เสือฟื้นขึ้นมาจัดการทุกอย่าง ทั้งๆที่ความจริงมันเป็นหน้าที่ของมุก ที่จะต้องแบ่งเบาภาระช่วยพี่เสือต่างหาก
หนูมุกจะทำอะไร
ณรงค์ต้องช่วยสนับสนุนมุกด้วยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยสิวะปล่อยกู กูเป็นผู้บริหารโรงแรมนี่นะเว้ยเฮ้ย
นี่แกยังหน้าด้านเสนอหน้ามาที่นี่อีกเหรอ
ฉันได้รับแต่งตั้งจากคุณมิน ยังไม่ถูกสั่งปลดนี่ทำไมฉันจะมาไม่ได้ อย่าลืมสิ ว่าคุณมินเป็นผู้มีอำนาจจัดการทรัพย์สินแทนไอ้เสือแต่เพียงผู้เดียว แกนั่นแหละมาทำไมไอ้ฆาตกร
เท่าที่มุกรู้ศาลยังไม่ได้มีคำสั่งนี่คะ เพราะว่ามีการยื่นคัดค้านเอาไว้ นับจากวันนี้ไป มุกจะเข้ามาดูแลงานแทนพี่เสือเองในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เสียเวลาพูดกันมานะหนูมุก เอามันไปทิ้งที่ประตูหลังอย่าให้แขกเหรื่อตกใจ เดี๋ยวเขาจะหาว่าทางโรงแรมเราทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
ได้ครับคุณณรงค์ ไอ้ไป ไปครับ ปล่อยกูกูบอกให้ปล่อย
ใช่ครับ
ปล่อย
ใช่ครับ
มึง ปล่อยสิโอ๊ย ปล่อยกูไว้ ปล่อย
โอ้ ยอดไปเลยหนูมุกต้องเด็ดขาดอย่างนี้สิ
การเสียลูกไป ทำให้มุกได้คิด มุกจะอ่อนแอต่อไปอีกไม่ได้แล้วค่ะณรงค์
ความจริง การลุกขึ้นสู้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเลยนะคะ
ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย